เมื่อวันเมื่อประมาณ3ามทุ่มที่ผ่านมาคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้จัดประชุมกันนะคะเรื่องของการตรวจสอบสถานการณ์ในยูเครนและก็มีกำหนดที่ประธานาธิบดียูเครนจะต้องแถลงไปที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติค่ะโดยบรรยากาศของการประชุมก็จะต้องเริ่มด้วยการแถลงของเอกอัครราชทูตรัสเซียประจาสหประชาชาติประนามบทบาท ของประธานในที่ประชุมนะคะว่าเลือกปฏิบัติการจัดเวลาประชุมและปฏิเสธคำขอของรัสเซียค่ะขณะที่นิโอกูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติเรียกร้องให้มีการสืบสวนหาความจริง เหตุสังหารและการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นในเมืองบูชาทันทีย้ำว่าคณะมนตรีต้องทำทุกอย่างให้สงครามในยูเครเนดุติขณะที่มีกำหนดที่โวโลโดิเมียเซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครเน จะต้องกล่าวในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินี่ก็คือบรรยากาศในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะคะซึ่งในช่วงเวลานี้ก็ได้เห็น,นกลไกาการทำงานของสหประชาชาติที่ตื่นตัวทำงานกันอย่างหนักมากขึ้นหลังจากที่มีรายงาน ภาพที่ต้องสงสัยว่าเป็นเหตุสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นที่เมืองบูชาของประเทศยูเครนขณะที่ทางราัสเซียเองก็กำลังถูกกดดันนะคะว่าจะต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนในฐานะก่ออาชญากรรมสงครามค่ะแต่เชื่อว่าสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีวลดิเมียเซเลนสกี้ก็คงจะถูกจับตามองอย่างมากว่าผู้นำยูเครนจะกล่าวอะไรนะคะและ ผู้นำยูเครนก็มักจะใช้เวทีในระดับนานาชาตินี่แหละค่ะเพื่อส่งเสียงสะท้อนว่าต้องการความช่วยเหลือและต้องการให้นานาชาติเข้ามาสนับสนุนยูเครนซึ่งก็น่าจะมีรายงานออกมาจากนี้นะคะว่าประธานาธิบดียูเครนจะกล่าวอะไรต่อ chairman, ที่ประชุมค่ะ dear Mr. Secretary General Distinguished Nenaka. members of the Security Nenaka Council Nenaka. and other members Selensky. of the meeting. Thank you very much for this opportunity. Sure all the opportunity that the United <coughs> <coughs> states will hear me today. Yesterday, I returned from our city of Bucha, recently liberated from Russian troops not far from Kiev. So there is not a single crime that they would not commit there. The Russian military searched for and purposefully killed anyone who served our country. They kill, and women <coughs> <coughs> when they just tried to call ระบุถึงกระบวนการปฏิบัติการของทางทหารรัสเซียที่เกิดขึ้นว่าสังหารอย่างไม่แยกแยะและสังหารครอบครัวทางครอบครัวพูดถึงปฏิบัติการของทหารรัสเซียนะคะที่ยิ และทำร้ายชาวยูเครนอย่างโหดร้ายนะคะก็เป็นสุนทรพจน์ที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้กำลังกล่าวสดๆต่อที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติค่ะลงรายละเอียดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ Uh, their tongues were pulled out only because the aggressor did not hear what they wanted they to hear from them. To So to this, to this to is no to different from other terror terror terrorist such as Daesh who occupied some territories. And here it is done by a, a member of the United Nations Security Council destroying internal uh, unity borders countries and uh, taking uh, the right of more than a dozen of uh, countries who are uh, self-determined and in the terms they pursue a consistent policy, policy of eliminating all of the ethic, interests and influence that are placed in power. They need them in, in uh, such a way that to kill as many uh, regular uh, civilians and cities to leave the country where they deploy their troops in ruins and filled with mass graves. You all see that, and they support hatred at the level. of เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดสดๆนาทีนี้นะคะในที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งผู้นำยูเครนกำลังกล่าวสุนทรพจน์และให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุต้องสงสัยการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นที่เมืองบูชาของอยูเครน